สวัสดีค่ะ
ฌอนทำอะไรครับ
ทำเพลงไง
ทำแผล นะ เอามาดูหน่อยสิ
นี่
เอา คือแผลอะไรเนี่ย
ก็แผล นิ้วฉีกออกนี่
แผลนิ้วฉีกออก เกิดอะไรขึ้นครับ ทำยังไงวิธีการ
ก็นี่ไง เอาน้ำมาใส่ซูแล้ววางไว้ตรงมือ และเอาสีมาระบาย
มันก็เลยเหมือนเลือด หนูคิดได้ยังไงเนี่ย หืม เขาตั้งชื่อมันว่าอะไรครับ
วันฮาโลวีน
วันฮาโลวีนทำแผล
ใช่
ขอดูชัดๆหน่อย ไม่ใช่เลย ตัวเอง วิธีการทำแผล เอาทิชชู่เปียกใส่น้ำใช่ไหมอ่ะเล่าอีกรอบหนึ่งอธิบายอีกอธิบายก่อน
เอาทิชชู่ ที่แห้ง
อืม
ไปใส่น้ำ
อือฮึ
และมาระบายสีมันก็จะเป็นเลือด
เอามาใส่นิ้วก่อนใช่ไหม
ใส่
แล้วก็เอาสีอะไรครับมาระบายเนี่ย
นี่ไงสีไม้
อืม สีที่คล้ายเลือดใช่ไหม ทำหน้าสยอง
ช่วยด้วย
ทำหน้าตาน่ากลัว น่ากลัวแล้วใช่ไหม